Camry สองพันห้า G ตัวท็อปแล้วนะครับ ลดทันที สี่หมื่น นะ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ รีบเข้ามาจองกัน สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ Exclusive Motor อีกครั้งนะครับ วันนี้ รถใหญ่มีโปรโมชั่นเดือนพฤษภามาเรื่อยๆนะ วันนี้บอกก่อนเลยนะครับ Camry เช่นกันนะ จัดโปรทั้ง Camry ทั้ง Accord นะ คันนี้ของหายากอีกคันหนึ่งนะครับ Camry สองจุดห้า ตัว G นะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะ ที่คนหาเยอะนะ ปกติ สองจุดศูนย์ เนี่ยมีมาเรื่อยๆ สองจุดห้า นานๆเข้ามาที ตัวนี้ สองจุดห้า ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แต่ สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Minor Change สุดท้ายแล้ว เบาะส้มให้ดูเลย นี่ได้เบาะส้มแล้วด้วยนะ สวยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นสามก้านแบบใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้โฉมสุดท้ายแล้วนะ Minor Change สุดท้ายออกห้างล้านห้าเก้าเก้าเลยนะล้านหกอ่ะพูดง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้ มีโปรด้วยและราคาคุ้มแค่ไหนนะ ก่อนอื่นมาดูโครงสร้างก่อน นี่มาดูโครงสร้างรถคันนี้นะครับ นี่ Camry นี่เจ๋งนะ รถมันมีโช้คให้เรียบร้อยอยู่แล้วรถพรีเมียมนะ ตัวนี้เนี่ยเครื่อง สองพันห้าร้อย ที่ผมบอกตัวนี้เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ Dual วี วี ที ไอ นะ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ม้า แรงสุดในตลาดแล้วนะ ถ้าเครื่องเทียบกันนะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ตัวนี้แรงสุดแล้วนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ม้านะ สองร้อย กว่านิวตัน สบายๆเลย ขับเหลือเฟือนะกำลัง รถสวยไหมสวยดิ นี่ ซีลเดิมนะครับ รถสวยนะครับ น็อตไม่มีขันเลยนะ โครงสร้างเดิมสวยครบนะ สติกเกอร์ครบนะครับ ดูดีนะครับ รถสวยมากนะ นี่ รอย mark ยังอยู่นะ สวยนะครับ แล้วก็นี่จุด spot เดิมหมดนะฮะ รถโครงสร้างสวยเดิมจริงหมดนะครับ ทั้งด้านซ้ายทั้งด้านขวาเหมือนกันหมดนะ สวย คานเดิมหมดนะ ด้านล่างดูนะครับ รถสวยจริงนะครับ เนี่ย ตัวโครงสร้างสวยจริงนะ สวยหมดเลย ด้านหน้านี่สวยกริบเลยนะ เหมือนรถเรียกว่าสภาพโรงงานมายังไงอย่างนั้นนะครับ ไปดูด้านหลังกันสวยไหม ด้านหลังนี่เปิดให้ดูเลยนะครับ มาดูด้านล่างก่อนนี่ดูผนังเดิมนะ ผนังด้านล่างเดิมสวยนะครับ ซีลเดิมเลยสวย นี่ล้อไหลสภาพสมบูรณ์มากนะ ครบถ้วนนะ อุปกรณ์ครบนะ แม่ลงแม่แรงครบหมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวฝาฝาท้าย ฝาท้ายเดิมนะ รถสวย นี่ฝาท้ายเดิม เดิมหมดเลยนะ รถสวยมาก โครงสร้างสวยนะครับ นี่ดูผนังนะครับ ตัวนี้ นี่เดิมหมดเลยนะครับ จุดสปอตยังชัดเจนอยู่นะรถสวยนะโครงสร้างหน้าหลัง การันตีความสวยเลยนะครับรถคันนี้นะครับเจ้าของเดียวนะรถคันนี้เดี๋ยวผมให้ดูประวัติข้างในเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นข้างในก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูประวัติกันว่าเป็นไงตัวนี้สวยมากนะอย่างที่บอกภายในส้มพอเป็นภายในส้มนะครับข้างในนี่เราดูแบบโอ้โหดูทั้งหรูหราแบบมีมีความหรูหราขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยเหมือนรถยุโรปเลยนะครับอ่ะผมสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนนะครับ นี่แอร์เป็นแอร์ออโต้นะ dual zone ด้วยแล้วที่เจ๋งคือตัวนี้ สองจุดห้า เนี่ยนะ มันต่างจาก สองจุดศูนย์ ต้องมีจอให้เรียบร้อยเลยนะมีกล้องหลังเรียบร้อยแล้วก็เครื่องเสียงนี่ เจ บี แอล นะครับเป็นเครื่องเสียง เจ บี แอล รอบคัน สิบสอง ลำโพง สิบสอง ตัวนะเจ๋งมากนะอันนี้สุด นะออปชั่นได้เรียกว่าจัดเต็มจริงๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะภายในสภาพสมบูรณ์มากนะเมื่อกี้ผมให้ดูเบาะแล้วนะเบาะก็สมบูรณ์นะมีรอยยับบ้างตามอายุเพราะรถห้าปีกว่าหกปีแล้วนะแต่สภาพหนังถือว่าสมบูรณ์นะฮะภายในคอนโซลสมบูรณ์นะรถสวยมากนะ แล้วก็ไมล์แสนสามแปดอ่ารถห้าปีกว่านะครับรถปีสองพันสิบเจ็ดนะคันนี้นะจดสองพันสิบเจ็ด ปีนี้สองพันยี่สิบสามแล้วรถจะหกปีอยู่แล้วนะครับ วิ่งปีหนึ่ง สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองถือวิ่งน้อยนะรถใช้ในเมืองจริงนะครับแล้วก็สภาพเนี่ยประวัติเนี่ยคุณผมบอกคุณการันตีเลยเช็คได้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้วยเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆให้ดูเลยนี่ นี่นะครับ ตัวนี้นะรถเนี่ยปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ จดทะเบียนปีสองพันสิบเจ็ดด้วยนะ เลขเครื่องเลขถังครบนะครับรถเนี่ยเป็นรถ ผู้บริหารนะครับมือเดียวเลยนะครับอันนี้เข้าคือ ที่สำคัญนะรถคันนี้เนี่ยคันนี้มือเดียวจริงๆนะครับรถผู้บริหารใช้สามารถเข้าเช็คที่ดูที่ศูนย์ได้เลยนะว่า ศูนย์บริการเนี่ยตอนนี้ประวัติมันออนไลน์หมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหลอกกันไม่ได้คันนี้วิ่งปีหนึ่งสองหมื่นกว่าโล maintenance ถึงนะครับดูแล้วแหมคุ้มค่านะออปชั่นจัดเต็มนะสภาพสวยเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันหน่อยนะว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่นะครับด้านหลังโอ้แคมรี่สบายจริงนะ นี่พอข้างหลังพอมันเป็นข้างในสีส้มนี่สวยเลยนะนี่ legroom ตำแหน่งที่ผมนั่งนี่ยังเหลือๆเลยนะ headroom สบายๆ รุ่นนี้จริงๆอ่ะถือว่า ผมว่าไม่ได้แพ้รุ่นใหม่นะ ความกว้างขวางโอโถงเนี่ยข้างในเนี่ยผมว่า headroom อ่ะดีกว่ารุ่นใหม่ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ภายในก็ตกแต่งออปชั่นเต็มนะ ลำโพง เจ บี แอล เนี่ยตัวใหม่ยังไม่มีให้ขนาดนี้นะตัวนี้ออปชั่นเต็มกว่านะครับแล้วก็ราคาที่สำคัญคุ้มกว่าเดี๋ยวผมสรุปราคาให้ฟังข้างหน้าเลยแล้วกัน ราคาคุ้มสุดๆนะครับเพราะรถคันนี้เนี่ยนะราคาออกห้างเนี่ยล้านห้าเก้าเก้าคือล้านหกที่ผมบอกไว้แต่ตอนต้นนะวันนี้เนี่ยคุณเชื่อไหม หายไปแล้วแปดแสนกว่าเกินครึ่ง นะราคาหายไปแล้วเกินครึ่งนะวันนี้เนี่ยแถมนอกจากนั้นไม่พอผมมีโปรพิเศษให้กับ Camry กับ Accord ทุกรุ่นนะในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับลดทันที สี่หมื่น นะ สี่หมื่น นี่ให้ดูเลยลดทันที สี่หมื่น นะครับจากเดิมราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผมลดทันทีเหลือ เจ็ดแสน สี่หมื่นเก้าพัน อุยราคานี้คุณหาที่ไหนไม่ได้นะพฤษภารีบมาจับจองกันรถหรูๆคันนี้นะราคาไม่ถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น เอาเงี้ยคุณซื้อราคาไม่ถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น ผ่อนสบายๆแน่นอนนะครับเดือนหนึ่งตกประมาณหมื่นหนึ่งอ่ะหมื่นหนึ่งคุณผ่อนสบายๆได้ละ ขับแคมรี่ดีกว่านะ เจ็ดแสนกว่าบาทคุณไปซื้อได้แค่อีโคคาร์ตัวท็อปวันนี้แคมรี่รถหรูนะเครื่อง สองพันห้าร้อย ตัวท็อปด้วยนะครับ หาแบบนี้ไม่ได้นะครับออปชั่นเต็มแบบนี้นะรีบเข้ามาจับจองกันรถสวยๆยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ของเราฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อติดตามรถสวยๆที่จะเข้ามาที่ Exclusive Motor ของเราทุกๆวันนะครับรีบเข้ามานะเดือนพฤษภาเท่านั้นหนึ่งถึงสิบห้าพฤษภาคมนี้ ลดทันที สี่หมื่น หลังจากนี้ไม่ลดให้แล้วนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ